เห็ดไข่เหลือง เห็ดไข่ห่าน บ้านเฮาต๋อนนี้ออกนักขนาดครับผม มีหื้อเลือกซื้อเป๋นจ๋านๆ ครับ ก้องเถิงบ้าน ใก้คาบแลงวันนี้แหมแล้ว เฮาตั้งหน้าจ้วยกั๋นล้างเห็ดตี้ซื้อมาครับ ขัดๆ ถูๆ เอาขี้หินดินทรายออกหื้อเสี้ยงเน่อ ล้างในน้ำสะอาดหลายๆ รอบน้อยเนาะ เห็ดดีเห็ดงาม ปี๋นี้ได้กิ๋นสักสองสามคาบก็เปิงใจ๋แล้วเนาะ <laughs> หลังจากล้างเห็ดเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ตุ๊บจะไคร้ใส่หม้อในน้ำเดือด และก็จีกป๋าทูเก็มลงไปตวยครับ จากนั้นเนี่ย แม่เฮาก็เอาเห็ดมาผ่าเกิ่ง วะขบปอดีปอดีครับผม ตำพริกแก๋งใส่หม้อ จ๋านหื้อเข้ากับน้ำแก๋งก่อนเนาะ หลังจากหื้อน้ำเดือด เฮาก็ใส่เห็ดแดงลงไปก่อนครับผม และก็ตวยมาก็จะเป๋นเห็ดไข่เหลือง และก็เห็ดไข่ห่าน หรือเปิ้นฮ้องว่าเห็ดต้มโมมก็ได้ครับ เด็ดยอดผักละอ่อนรอนะครับ และก็ตัดใส่หม้อ ผักแคเรียงเป๋นแหลบเป๋นแหลบ ตัดลงใส่หม้อเหมือนกั๋นครับ ปรุงรสแหมแล้วด้วยผงเทวดา มักฮ้าก็ใส่ตวยลงไปก็ได้ครับ อย่าลืมคนหื้อเข้ากั๋นเหียเน่อ แก๋งเห็ดหื้อสุกในน้ำเดือดๆ นะครับ สังเกตน้ำแก๋งจะมีสีแดงๆ นะครับ ออกจากเห็ดแดงก่อน ปดหม้อแก๋งลง และก็ใส่ผักก้มก่อเหียน้อย และก็คนหื้อเข้ากั๋น และก็กิ๋นได้เลยครับผม
แก๋งเห็ดไข่เหลืองนะครับ หรือว่าแก๋งเห็ดต้มโมมนะครับ เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแม่ก็คือกิ๋นบึดแลงเนาะ แต่ต๋อนนี้เฮาลักเอามาจิ้มก่อน ลักแหมแล้ว <laughs> จิ้ม หีบน้ำ หวาน จิ้ม เหมาะ แก๋งใส่ปลาทูเก็มนะครับ ลำ เป๋นแหมหนึ่งเมนูนะครับ สำหรับช่วงนี้เห็ดออกนะครับ